เจ้า สวัสดีครับ <laughs> เขียดแต่อยากแอบส่องกะเจ้า <laughs> รอบๆ หน่อยสิคะ เจ้า ขอบคุณทุกๆ ทุกคนนะเจ้าเนาะ ตะวาแลงนะเจ้า มาโดย คุณตาไปไหน คุณตาขี่รถนะเจ้า ดูคุณตา เอ้ย มันตันละ ตาไปปุ้นเนี่ยละ เจ้า อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณแม่จ้ะ ลิปสติกงามเด้อ ทาลิปอย่างน้อยกินเลยดิ ว่า แต่ว่าเล่น ลิปกิฟ กิฟฟารีนแหละ อะหยังก็กิฟฟารีนทั้งตั๋ว ทั้งตั๋วทั้งหัวใจ๋ เป๋นใดพ่องครับ น้องโอ๊ต น้อง น้องโอ๊ตไปส่งแล้วยัง เข้ากับสีเสื้อเลย อู้ กะเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า น้องโอ๊ต น้องโอ๊ตไปส่องคนบางคนหลับแล้วยัง แต่ว่าแม่หันมากิ๋นกาแฟลูก <laughs> แต่ว่าแม่ขับรถไปอะ ตี้แม่ใค่หัวแล้วนะ แม่เหลียวผ่อมัน มันหลับ <laughs> อีดูมันอะ มันหลับเมื่อคืน วันนี้บ่ได้ไปแอ่วไหนครับ บ่ไปเจ้า กั๋ว กั๋ว ถ้าแต่ว่าบ่จ๋ำเป๋นแม่ก็บ่จะไปเจ้า ไปส่งน้องบ่ได้ ไปหื้อเมินก่อน บัตร เอ ที เอ็ม โอ้ย มะม่วงตก มะม่วงบนนี่ บัตร เอ ที เอ็ม เดี๋ยวก่อนไปทำมันจ้า ไปไหนมันจ้าเขานะ เนาะ เจ้า จ้า โทรหานะ แม่โทรหานะ แต่ว่านะ โอ๊ย น้องโอ๊ต สตางค์กับโทรศัพท์ก็มี เพราะแม่เหมาจ่ายเป๋นรายเดือนเนาะ เหมาจ่ายทั้งเน็ตทั้งโทรอะ แล้ว แล้วมัน มันได้แต่ ก็อย่าง เอ ไอ เอส ตี้มันก็โทรกับ เอ ไอ เอส ได้ ก็ไล่แหมเครื่องแล้วมันได้จ๋ำไล่ ไล่โทรกะ มีเบอร์เขียนนี่กะ เติมสตางค์น่ะเจ้า โทรหาสองรอบ กว่าเปิ้นจะมาน่ะ บ่จ้า จ้า ไปตี้ไหนต้องจ้า คนบางคนเฮานี่นะ แต่น่าฮักอีดูมัน ดูมัน